อย่างเรา
ถึงแล้ว ไปดู นี่ <laughs> น่ารักมากเจอคิวเกต น่ารักมากแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยตุ๊กตา ใช่ละ <laughs> น่ารักมากยังไม่เจอปราสาทเลย น่ารักมาก ป๊าป๊ามามิ เห็นปราสาทเปล่า ไปกันต่อ เนี่ยกันเลยที่ Adventureland นี่ ก็คือข้างในก็จะเป็น feel แบบทาซานแล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบ Grizzly ที่เป็นหมี แล้วก็ข้างในสุดก็จะเป็น Toy Story เราจะไล่จากวนซ้ายไปก่อนแล้วก็กลับมาขวาก็แบบจะ Frozen กับ Adventureland ทีหลังไปดูกันว่าเครื่องอะไรที่เราจะเล่นกันคืออะไร มารอแถวที่ The Jungle Cruise เป็นแบบ feel บ้านทาซานเป็นแบบล่องแก่ง อันนี้ก็คือเป็น feel เหมือนแบบ attraction โผล่มาธรรมดา แต่ว่าคือมันก็เป็นแบบ signature ของที่นี่แบบคนงานก็น่าจะต้องเล่นนะคะ น่าสนุกมากนี่ ก็คือเข้าประมาณ คนรอเยอะอยู่แบบเยอะเลย อันนี้คือมาประมาณ 10 โมง 11 โมง เวลาตอนนี้ประมาณ10อ๋อไม่แล้ว7 โมงจะเที่ยงแล้วก็คือแบบคนถือว่า ไม่เยอะมากแต่ก็เยอะอยู่ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้ประมาณแบบกี่โมง
They shake their heads. They are scientists. They like to go to the treehouse and do the research. 前面見到有啲咩喺度喐下喐下？前面的是什麼？Keep waving, keep waving, because we'll not see them again. 兩個 pat pat，所以個 pat pat 千祈就唔好露出嚟啦。小朋友要坐好，不要站起來。起來。
And the only rule around here, have a great time.
อันนี้คือ Toy Story นะคะก็เราตัวเล็กๆ ก็คือแบบทุกอย่างจะตัวใหญ่กว่าเราหมดเลยคือแบบตัวเราตัวใหญ่มากคือเราแบบตัวเล็กจริงๆเพราะเขาแบบย่าคือสูงกว่าเราแล้วตอนนี้
Name is Woody.
เป็น ตัวร่มทหารของ Toy Story อันนี้ สูงมากอันนี้ ก็คือเราคิวประมาณน่าจะ 20 นาทีได้ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นี่มันเป็น drop แบบ drop down คือแบบขึ้นสูงก็ลงต่ำประมาณ 5 รอบ ขึ้นลงขึ้นลงประมาณ5รอบก็จบเลยไม่ถึง1นาทีก็คือเส้นเสร็จแล้ว คือแบบคิวประมาณแบบน่าจะ20-30 นาทีแต่ว่าได้ประมาณไม่ถึง1นาทีก็จะเปลี่ยนไปเล่นอีกอันนึง เป็นรถที่แบบขึ้นลงเป็นแบบ car ride ของ Toy Story เหมือนกันเดี๋ยวดูว่ามันจะสนุกไหมนะคะไปดูกันเพราะว่าเกมแบบ5นาทีจบอะไม่ถึง5นาที1นาทีอะเราสองคนเพราะว่า เอามี ไม่เล่น เอาแต่โดดร่มแล้ว ก็คือเดี๋ยวรู้ว่าคิวนี่ว่าคิวน่าจะยาวเพราะว่า เห็นแบบมันเยอะอะแต่ว่าเดี๋ยวดูกันว่าเส้นประมาณกี่นาทีรอกี่นาที อู้ โหคนเยอะมาก ก็คือแบบเราถือว่าเร็วแล้วก็ใน10 นาที20 นาทีแล้ว แต่ถือว่าเร็วแล้วเพราะว่าปกติก็คือเขาแบบไปต่อตรงนี้ก็คือแบบวนอีกแบบหลาย ๆ รอบเลยก็คือที่แบบถือว่าคนน้อยมากๆเลยเพราะว่าช่องกลางอะตรงนี้ตรงกลางตรงนี้เขาก็ปิดก็คือเหลือแค่แบบวน loop เดียวปกติก็คือแบบวนหลาย ๆ loop ก็คือถือว่าเร็วมากๆแล้ว ก็เดี๋ยวกันว่ามันจะสนุกไหมคือที่ดูก็คือแบบขึ้นลงขึ้นลงมาแบบสองสามรอบก็คือแค่นั้นเลยแบบ ต่อแถวเล่น Big Mountain Big Grizzly Mountain เป็นรถไฟเหาะอันเดียวในโซนนี้ก็คือมี Toy Story มี 20 นาทีรอ 20 นาที มันมี Toy Story Mystic Manor แล้วก็พวกนี้แหละ ก็จะมีแค่ไม่กี่เครื่องเล่น ซึ่งก็จะแบบเป็นสิ่งที่เสียวแบบสนุกสุดในดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงแล้วที่เหลือก็จะแบบแฟนตาซีแลนด์อ๋ออีกอันก็คือ Tomorrowland เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไง Hyper Space Mountain แล้วก็สองคนอีกแล้ว เมื่อกี้มี Grizzly เป็นแบบรถไฟเหาะก็คือมันจะไปแบบข้างหน้าฟูบคือตอนแรกก็เบาๆก่อนแล้วก็แบบหลอกเรามากคือแบบก็เร็วมากน่ากลัวมากต่อไปก็จะเป็นอะไรนะ ต่อไปคืออะไรนะ Mystic Manor ก็คือแบบเป็นแบบ feel อะไรนะ เขาชื่ออะไรนะอัลเบิร์ตลิงอัลเบิร์ตก็จะพาเราแบบไปท่องโลกแบบของมหัศจรรย์ของเขาคือสนุกมาก แล้วก็ล่าสุดก็คือ Iron Man กับ Ant-Man อันนี้ก็คือ Iron Man มึนหัวมากๆ ส่วน Ant-Man ก็
ยิงปืนไงยิงปืน
ยิงปืนอย่างเดียวเลย เราดูว่า Hyperspace นั่นคืออะไร น่าจะแบบ น่าจะรถไฟเหาะแต่ว่าเป็น indoor รถไฟเหาะ น่าจะ น่ากลัว Hi.
Happy holidays. I do hope you're enjoying Arendelle.
Thank you.
你哋去緊愛莎嘅冰雪王宮，我都係，師弟都係嘅，一陣見。
Time's always moving, we can't slow the hands.
Won't last forever, but we won't forget.
Falling in love on very first dance.
Just live the moment and love the memory.
Times that we climb and the times we descend.
Times that we build and the times that we bend.
Time is the treasure we all get to spend.
Just live the moment and love the memory.
Love the memory.
You'll be here in my
No matter what they say,
you'll be
here in my heart always.
Always.
Everybody look left, look left. Everybody look right, look right. Everywhere you look, look up. Standing in the spotlight. Oh, I just can't wait.